เฉลิมพระเกียรติมีกาแฟที่ดี แต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการโฆษณาที่นี่มีกาแฟเกอิชาถือว่าเป็นราชาของกาแฟดริปรสชาติจะหอมเกอิชามีที่น่านที่เดียวครับแต่คนอำเภอเฉลิมพระเกียรติคือไม่เคยกินกาแฟของตัวเองเลยฮะเราก็อยากให้ชาวบ้านเขาได้กินกาแฟของเขาอะฮะ เราก็สอนให้ตั้งแต่กระบวนการคั่วบอกเทคนิคทุกอย่างจนกระทั่งชงกาแฟสามารถคือไปเปิดร้านได้เลยฮะเราจะเห็นวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงของชาวบ้านเยอะเปลี่ยนไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังเป็นไร่กาแฟสอนให้เขาเป็นชุมชนที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ฮะ ผมเป็นครูอยู่ฮะก็คือเป็นหัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการจะมีหน้าที่คือกำกับดูแลติดตามการทำงานของครูในพื้นที่ครับจะไปทุกหมู่บ้านทุกพื้นที่เราสอนการใช้ชีวิตสอนสร้างงานสร้างอาชีพมากกว่าครับคือเราจะมีศูนย์สสช.อยู่ทุกหมู่บ้านเราเข้าไปนอนเราไปคลุกคลีกับชุมชนชาวบ้านก็พาเราเดินไปเที่ยวสวนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นวิถีชีวิตเห็นการเปลี่ยนแปลงรู้จากสายพันธุ์กาแฟมากขึ้นที่แปลกตาเราไม่เคยเห็น เริ่มแรกนะครับได้มองเห็นพื้นที่ของเฉลิมพระเกียรตินะครับแต่ก่อนนี่คือจะมีโครงการปิดทองหลังพระเข้ามาสนับสนุน ที่นี่จะปลูกอาราบิก้าเกือบทุกหมู่บ้านของตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะมีกาแฟเพราะว่าที่นี่ระดับความสูงจากน้ำทะเลได้เกิน800หมดนะฮะกาแฟถือว่าคุณภาพดี คือเราส่งเสริมการศึกษาด้วยจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับชาวบ้านสอนเพาะสอนปลูกสอนเก็บผลผลิตทำโปรเซส ไปเรียนเพิ่มเติมครับผมจ้างวิทยากรที่มีความรู้มาสอนในเรื่องของการคัดกาแฟอย่างการคั่วนี่คือก็ไม่ได้คั่วเป็นเองก็คือจ้างวิทยากรมาสอนก่อนแล้วก็มาเก็บความรู้จากตรงนั้นมาถ่ายทอดต่อคนในชุมชน เราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานเราก็ขอความรู้จากปิดทองในการสอนคัดเมล็ดขอเครื่องวัดความชื้นอะไรเงี้ยก็ขอสนับสนุนจากปิดทองมาวัดให้ชาวบ้านนะฮะสอนเทคนิคการวัดความชื้นถ้าไม่มีเครื่องทำยังไงอย่างเงี้ยฮะให้ครูของกศน.ครับเราจะมีครูอยู่ทุกหมู่บ้านประจำศูนย์สสช.ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจะมีอยู่10หมู่บ้านปลูกกาแฟทั้งหมดเราก็ให้ครูจัดตั้งกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มสนใจตั้งแต่6คนขึ้นไปรวมกลุ่มกันแล้วก็เราสนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการทำกาแฟการคั่วกาแฟมีวิทยากรไปสอนให้บางครั้งผมก็ไปสอนเองก็ได้รับกระแสตอบรับจากชาวบ้านดีชาวบ้านสนใจจะทำกาแฟเพราะว่าชาวบ้านเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้น อยากให้ทำให้ทุกหมู่บ้านนะครับให้มีร้านกาแฟอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามองเห็นถึงสถานที่ท่องเที่ยวครับเฉลิมพระเกียรติคือไม่มีชื่อเสียงเลยแต่จริงๆแล้วธรรมชาติของเฉลิมพระเกียรติยังดิบๆอยู่ฮะ เฉลิมพระเกียรติมีกาแฟที่ดี แต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการโฆษณาก็เลย พยายามรวมกลุ่มคนในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจัดตั้งเป็นกลุ่มกาแฟกลุ่มสมาชิกสร้างป่าสร้างรายได้ครับของกศน.เป็นผู้ปลูกกาแฟครับ139 คนเขามีประชุมประจำเดือนผู้ใหญ่บ้านกำนันก็จะติดต่อไปว่าครูดี้ว่างหรือเปล่าจะเอาชาวบ้านมาเรียนคั่วกาแฟแล้วก็ชงกาแฟเราก็สอนให้ตั้งแต่กระบวนการคั่วครับบอกเทคนิคทุกอย่างจนกระทั่งชงกาแฟสามารถคือไปเปิดร้านได้เลยฮะ2 ปีแล้วครับเพิ่งทำสร้างแบรนด์กาแฟขึ้นมาเองชื่อว่ากาแฟดอยภูแวครับเราได้ผลผลิตจากดอยเนี่ยฮะตรงนี้คือดอยภูแวคือยอดดอยที่สูงที่สุดของจังหวัดน่านที่นี่มีกาแฟเกอิชาจาว่าเซเลน่าเนี่ยฮะคาติมอร์กาแฟเกอิชาเป็นกาแฟที่ถือว่าเป็นราชาของกาแฟดริป รสชาติจะหอมเกอิชามีที่น่านที่เดียวครับตอนนี้ที่มีร้านขายเกอิชาอยู่ก็คือจะมีของเดอะมงมณีพฤกษ์แล้วก็ของที่ภูแววิวที่นี่ครับผมครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลครับมันต้อง 1,800 เมตรขึ้นไปแล้วก็สภาพอากาศราคาสูงครับผมเวลาซื้อกาแฟเชอร์รี่อะไรเงี้ยฮะ กิโลหนึ่ง 700-800 แล้วครับ เทียบกับกาแฟอาราบิก้าคาติมอร์อะไรพวกนี้ก็คือ18 19 20 บาทอย่างเงี้ยฮะสูงขึ้นไปเป็นโอ เยอะฮะการสร้างแบรนด์ภูแวนะครับก็คือผลผลิตกาแฟเวลามันออกเยอะพ่อค้าเข้ามาซื้อเยอะแต่คนอำเภอเฉลิมพระเกียรติคือไม่เคยกินกาแฟของตัวเองเลยฮะเราก็อยากให้ชาวบ้านเขาได้กินกาแฟของเขาอะฮะ กาแฟน่านเป็นกาแฟที่ดีครับปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเข้าประกวดแข่งขันก็1 ใน 10ก็คือมีน่านอยู่4 คนที่ได้หนึ่งในนั้นก็คือของดอยเปียงซ้อนเนี่ยแหละครับอยู่ที่บ้านสะเกี้ยง การปลูกกาแฟฮะจะเป็นสินค้าที่โดดเด่นแล้วก็เป็นสินค้าเศรษฐกิจของเฉลิมพระเกียรติเลยนะฮะ กาแฟตอนนี้ถือว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นจำนวนมหาศาลเลยฮะปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 ตันนะครับจากเฉลิมพระเกียรติไป เราจะเห็นวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงของชาวบ้านเยอะเปลี่ยนไร่ข้าวโพดมาเป็นไร่กาแฟไร่มันสำปะหลังเป็นไร่กาแฟยอมเสียเวลาหน่อยหนึ่ง2 ปี 3 ปีเพื่อเก็บผลผลิตเพิ่มขึ้นทุกๆปีครับผมตอนนี้คือราคาเริ่มสูงเรื่อยๆจากปีที่แล้วประมาณ100นะฮะตอนนี้เอามาส่งเมื่อเช้า130นะฮะปีนี้กระโดดขึ้นมาเพราะว่าน้ำแข็งขั้วโลกมันละลายกาแฟลดลงประมาณ 30% ของทั้งโลกเป็นโอกาสของเราเลยครับผม เราถึงแม้ว่าจะเป็นครูคนหนึ่งเป็นจุดเล็กๆคือจุดประกายความคิดให้กับชาวบ้านมีไอเดียขึ้นมาในการสร้างแบรนด์สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาจากผลผลิตของตัวเองพยายามสอนชาวบ้านบอกชาวบ้านว่าเราไปกินของคนอื่นไปซื้อของคนอื่นนะฮะมันแพงกว่าจริงๆคือเขาเอาผลผลิตของเราไปแล้วไปทำมาอีกทีนึงแล้วก็มาขายให้เราสู้กับว่าเราทำเองผลิตเองแล้วก็กินเองดีกว่ากาแฟดอยภูแวตัวนี้ก็ไปจดทะเบียนขึ้นเป็นวิสาหกิจชุมชนก้าวไปทีละก้าวสอนให้เขาเข้มแข็งเป็นชุมชนที่เข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ฮะแล้วก็รวมกลุ่มให้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งของอำเภอ ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ